ถ้ามันเป็นผีเป็นเปรตเนี่ยมันจะไปละลานพ่อปู่พญานาคนะครับที่นะครับบ้านน้ำเที่ยงเขาไม่เชื่อคอยดูสินะครับมันจะมีลบลากันนะครับเห็นไหม นะครับลบลากันนะมันจะทำให้ชาวบ้านเขาเดือดร้อนนะครับไม่เชื่อคอยดูนะครับนะไม่เชื่อคอยดูนะครับมันจะทำให้ชาวบ้านเขาเดือดร้อน นะครับเดือดร้อนแล้วก็ความแตกแยกก็จะเกิดขึ้น นะครับขนาดพญานาคอะพญางูเขียวนะครับพญางูเขียวมันก็ยังแตกทั้งแยกนะครับนะไปเป็นชิ้นเป็นส่วนเป็นอันอะไรอยู่ที่ไหนมันไม่ได้ นะครับนะด้วยคำสาปแช่งนะครับของน้องชมพู่หรือเปล่าเราก็ไม่รู้ นะครับ นะครับเด็กสาปแช่งนี่มันบริสุทธิ์นะครับเด็กบริสุทธิ์สาปแช่งเนี่ยนะครับนะครับถึงมึงจะหลอกคนโง่ได้นะครับเห็นไหมล่ะแต่ก็หลอกได้ไม่นานหรอกนะครับหลอกได้ไม่นานเดี๋ยวเขาก็รู้ความจริงกันนะครับในเมื่อมันรู้ความจริงจากโง่มันก็นะครับถ้ามันโง่มันติดตามมึงเนี่ยนะครับเห็นไหมล่ะมันก็สุดๆแล้ว นะครับเห็นไหมล่ะอีกหน่อยมันคนมันก็รู้ความจริงนะครับ นะครับทุกอย่างมันปิดบังไม่มิดหรอกเหมือนทุกวันนี้เห็นไหมล่ะมันก็ปิดบังไม่มิดอยู่ดีนะครับนะครับปิดบังไม่มิดอยู่ดีท้ายที่สุดแล้วเป็นยังไง นะครับจำเลยก็โดนหมายจับไงนั่นแหละมันปิดบังไม่มิดมึงจะปิดบังยังไงก็แล้วแต่ นะครับคำพูดคำจาของมึงกับคำพูดคำจาของคนอื่นๆเขาอะผู้ต้องสงสัยคนอื่นๆเขาอะนะครับ ไม่เหมือนมึงสักคนเลยเห็นไหมล่ะนะครับผู้ต้องสงสัยคนอื่นๆเขาไม่เหมือนมึงสักคนแต่ไอ้จำเลยเนี่ยนะครับคำพูดคำจามันเปลี่ยนแปลงวกวนนะครับวกไปวนมาอยู่ตรงนั้นแหละนะครับแปลกมากนะครับไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับลุงมงคลก็ยังงงอยู่นะครับนาแก้วซ่าละไงนะครับเจ๊พรนอนทัวน้องแก้วนะครับตรงนี้แหละนะครับนะแล้วนะครับความชิบหายนะครับจะมาเยือนนะครับเนี่ยนะหมู่บ้านใกล้เคียงนั่นแหละ นะครับหมู่บ้านใกล้เคียงนั่นแหละ นะครับมันทำอะไรเนี่ยก็มันทำอะไรมันเป็นนะครับเขาเรียกว่านะครับ สัมภเวสีนะครับพาสัมภเวสีไปมันคิดว่าคนเขาจะไปเที่ยวไปไหว้ก็มีแต่พวกมันนั่นแหละนะครับก็มีแต่พวกมันนั่นแหละนะครับก็จะสร้างคอนเทนต์ให้ FC ควายมันดู นะครับ FC พวกกินหญ้าดูนะครับเห็นไหมคนอื่นเขาไม่มาเที่ยวไม่มาดูหรอกนะครับไม่มาเที่ยวไม่มาดูหรอกเชื่อเธอหน้านะครับเห็นไหมล่ะ นะครับแล้วความแตกแยกมันจะเกิดขึ้น นะครับเกี่ยวกับนะครับถ้าพ่อปู่ปริจิตรพ่อปู่อะไรเนี่ยนะถ้าเขามีความเกี่ยวพันกับพญานาคนะครับเห็นไหมล่ะ ถ้าเขามีความเกี่ยวพันกับพญานาคเขานับถือพญานาคเขาก็จะต้องไปกันที่วัดนะครับไม่มีใครนะครับไปที่ทุ่งนาหรอกนะครับนะ มันถึงห้ามหนูนาไม่ให้ไปเข้าหาชาวบ้านไงนะครับเพราะว่านะครับชาวบ้านเขาก็มีพญานาคของเขาที่นับถือมาตั้งแต่โบราณกาลหนูนาเข้าไปนะครับถูกที่แล้วนะต่างคนต่างอยู่นะครับมันไปว่าเขาเลยนะครับเห็นไหมนี่แหละเขาเรียกว่าความ อะไรนะความ ความ เขาเรียกว่าความอิจฉานะครับเห็นไหมล่ะนะครับมันก็มีหลายประเด็นนะครับที่มันไม่ชอบหนูนานะครับมีหลายประเด็นนะครับมันกลัวว่าหนูนานะครับจะตั้งนะครับจะตั้งกลุ่มตั้งอะไรขึ้นมาเพื่อแข่งขันมัน นะครับจะตั้งกลุ่มตั้งอะไรขึ้นมาแข่งขันมันนะครับนะแล้วมันก็จะให้ระดับหนูนาเนี่ยไปวิ่งตามก้นมัน นะครับ นะครับมันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับเมื่อก่อนที่หนูนาไปนะเพราะสงสารมันนะครับเดี๋ยวนี้เขารู้พฤติกรรมมันหมดแล้วนะครับพวกนี้นะครับ YouTube หลายๆช่องใหญ่ๆก็ไปกันหมดแล้วเขารู้พฤติกรรมของไอ้จำเลยมันนะครับแล้วอีกปีไม่กี่วันมันก็จะถึงศาลแล้วก็ตายตายอย่างเกียรตินะครับนั่นแหละนะครับนะเห็นไหมการสืบพยานโจทก์ครั้งวันแรกเนี่ยครับเดี๋ยวมีเรื่องสนุกคุยกันเลยนะครับไม่เชื่อคอยดูนะครับไม่เชื่อคอยดูนะครับมันเป็นอะไรที่นะครับศักดิ์สิทธิ์นะครับ มันเป็นอะไรที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับการสืบพยานโจทก์ครั้งแรกเนี่ย เห็นไหมล่ะ นะครับพยานแค่ไปนั่งฟังนะครับเห็นมันจะต้องเครียดมากๆนะครับจะต้องเครียดนะครับเห็นไหม นะครับบุผาลุงมงคลนะครับไม่ไปเซิร์ฟกับเขาเหรอนะครับเซิร์ฟที่ไหนละจ้านะครับนะ เซิร์ฟที่ไหนอย่างโอ้นะครับโคตาระหัวใจสองดวงขอบคุณมากนะครับนะ ที่นะครับเขามีเวทีกกอกนะครับโอ้ยลุงมงคลดูมาแล้วนะครับนะเขายังไม่แสดงนะครับนะมันไม่แสดงนะครับต้องรอการแสดงนะครับมันจะสนุกนะครับมันจะสนุกตอนนี้ก็ไปดูอะไรครับก็ดูนะครับดูคนเขากำลังตั้งเวทีกันนะครับ <laughs> ดูคนเขากำลังตั้งเวทีกัน น้องพรสวัสดีจ้าจุไลรัตน์1659น้องแก้วนะครับพี่บุภาสวัสดีเจ๊พรนอนทัวร์ จอดไว้นะคะลุงนะครับนะโคตาระนะครับหัวใจสองดวงขอบคุณมากนะครับเนาะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับเนาะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ นี่แหละครับ